สวัสดีค่ะ ปาฏิหาริย์ Guardian Diamond วันนี้นะคะ ก็จะพาคุณไปพบกับ story ของฟรีแลนซ์ท่านหนึ่ง ซึ่งก็เคยทำงานประจำรับงานฟรีแลนซ์ไปด้วย แล้วชีวิตของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อเธอได้พบกับ Guardian Diamond ค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่าเธอคนนี้ค่ะทำงานประจำมาตลอด ปัจจุบันก็ยังทำนะคะ แต่หลังจากที่เธอได้รับงานฟรีแลนซ์ค่ะ เธอก็ค่อยๆมีรายได้เพิ่มมากขึ้น และเมื่อเธอมีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เธอได้มาพบกับ Guardian Diamond แล้วปาฏิหาริย์ในชีวิตของเธอก็เกิดขึ้นค่ะ เนื่องจากเธอคนนี้เองเนี่ยมีความเชื่อเต็มหัวใจเลยนะคะว่า Guardian Diamond จะเข้ามาช่วยทำให้ชีวิตของเธอดีขึ้นได้ และแน่นอนการที่เธอเชื่อมั่นอย่างเต็มหัวใจ นั่นทำให้ทุกอย่างที่เธอทำนั้น พุ่งใส่แรงเข้าไปอย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถ ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็เลยพุ่งกลับมาหาตัวเธอแบบไม่ยั้งเช่นกันค่ะ หลังจากที่เธอได้ Guardian Diamond ไปค่ะ งานฟรีแลนซ์ของเธอทำ new high ครั้งแล้วครั้งเล่าเดือนแล้วเดือนเล่า จนสุดท้ายเธอตัดสินใจกลับมาเพื่อถอย Guardian Diamond เม็ดที่ 2 ค่ะ ความแรงของเธอยังไม่ได้หยุดแค่นั้นนะคะ พอเธอถอยเสร็จปุ๊บ คราวนี้ละค่ะ เป็นคิวที่เธอเริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ หรือว่าเราจะลาออกจากงานประจำดี แน่นอนว่างานประจำที่ทำอยู่เนี่ยมันมีความมั่นคงในระดับหนึ่ง ซึ่งการจะลาออกจากงานประจำที่ทำมาตลอดชีวิตมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วมันก็ไม่ใช่การตัดสินใจของเธอคนเดียวด้วย ถึงแม้ว่าเธอคิดว่าจะลาออกค่ะ แต่ว่าคนที่บ้านของเธอเนี่ยก็ยังคงมีความลังเล แล้วก็ยังถามเธออยู่ตลอดว่า แน่ใจแล้วเหรอจะออกจากงานประจำเนี่ยคิดดีแล้วหรือยัง ทำให้เธอเกิดความกังวลค่ะ และในครั้งนี้ค่ะ เธอตัดสินใจค่ะ เธอตัดสินใจขอพรกับ Guardian Diamond เธออธิษฐานขอกับ Guardian Diamond ว่า ถ้าหากว่าครั้งนี้ เธอกล้าที่จะทิ้งไพ่ใบสุดท้าย ขอให้ทุกโอกาส พุ่งเข้ามาหาเธอทันที และหลังจากนั้นค่ะ งานฟรีแลนซ์ของเธอก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น จากการที่เธอได้รับงานก้อนเดียว ครั้งเดียวเป็นเงินจำนวน 6 หลัก แน่นอนค่ะว่านั่นเป็นคำตอบที่ชัดเจนมากๆนะคะ เพื่อให้เธอมุ่งไปในทางที่เธอควรจะต้องทำเสียที และคำตอบจากเธอก็คือ การที่เธอกล้าขอกับเพชร เพชรก็กล้าให้กับเธอเหมือนกันค่ะ ครั้งนี้ค่ะ เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าการกล้าตัดสินใจนั้นเป็นตัวเริ่มต้นที่จะทำให้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เพราะถ้าชีวิตยังคงมีอินพุตแบบเดิม แน่นอนว่าเอาพุตใหม่ๆก็คงไม่เกิดขึ้นค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งปาฏิหาริย์ Guardian Diamond จากเรื่องราวดีๆของเจ้าของเพชร Guardian Diamond ในวันนี้ค่ะ นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำ session พิเศษส่วนตัวกับคุณหมอเพชร เพื่อค้นหาเพชรผู้พิทักษ์ Guardian Diamond เม็ดที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณได้ที่ Line @BWitching Diamonds ค่ะ